ร้านตัดผมอ่ะคือเดี๋ยวนี้คือเขาให้ใส่แมสไปด้วยแล้วแบบใส่แมสระหว่างการตัดได้เปล่าเนี่ย คือกลัวว่าจะไม่ได้อะดิ อืมไม่รู้ร้านแถวบ้านเป็นแบบนั้นเปล่านะ เฮ้ยอุ้ยหาย อุ้ย โอ้ย
รถโน่กระเด็นเลย
โอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs> รถโน่พังไว้นี่
<laughs> โอ้ อ๋อเลขเลขอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เงินฮะ
อะไรนะ
เลขเลขอะไรครับเดี๋ยวผมให้เงินฮะ
เลขสิบเก้าครับ แต่ว่าโน่จะออกยังไงอะ
<laughs> ออกยังไง โอ้มองไม่เห็นเฉยเลยเอาให้พันหนึ่งแล้วกัน เอา ให้เลย
ขอบคุณครับ ไม่ต้องให้กัน
<laughs> ไอ้ไม่เห็นจริงๆคือแบบคือเราขับรถไวด้วยแหละปุ้มไปเลยเรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยว อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว นู่นนะออกทางออกทางเนี้ยฮะเนี่ยทางนู้นนะ
โน่หาทางออกไม่ได้อ่ะ ออกทางนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ขอบคุณครับ
<laughs> เอ้ยเอาจริงๆคือไม่เห็นเลยนะ อันนี้พูดจากใจเลยคือไม่เห็นแล้วก็แบบว่า ขับอยู่ดีๆแล้วคือแบบได้ยินเสียงปุ้มเอา เชี่ย หันหลังกลับไปเอ้าอีกรู้ชนคนใจ เลยจ่ายค่าที่ใช้ให้แล้วกันเลยให้ไปพันหนึ่งก่อนแล้วกันเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันเลยว่าค่ารักษาเท่าไหร่ แต่ก็เลยแบบว่าเออให้ให้ไปก่อนพันหนึ่ง คือแบบเออเรารับผิดชอบเขาไป ให้เงินทำขวัญไปก่อน <laughs> คือถ้ามีอะไรช่วยได้ก็ช่วยอะแต่ว่าก็ต้องช่วยแบบพอประมาณนะ ไม่ใช่แบบว่าช่วยจนช่วยแบบเกินตัวน่ะเออ เกินเกินตัวเกินกระเป๋ากระเป๋าตังค์เราอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ ช่วยแค่พอประมาณก็โอเคแล้วอืมอันนี้ที่ผมให้คือแบบ ให้ให้เขาเอาไปจ่ายค่ายา เดี๋ยวขับไปกลับก่อนนะขับไปขอเบอร์ <laughs> ลืมถามชื่อชิบหาย ปั่นไปไหนแล้วเนี่ย หายไวมากเลยเป็นผีปะเนี่ยเล่นโลผีอ่ะ โอ้โหแปลกดีนะ เดี๋ยวแวะไปดูก่อน ผมว่าเขาก็น่าต้องปั่นจักรยานขึ้นนะ เออปั่นจักรยานเข้าเมืองอ่ะ ใช่ปะ คนนี้ใช่ปะ ไม่คุ้นๆนะ เขาอยู่ใครบ้างวะ <laughs> เข้าไปเข้าไปคุยก่อนเข้าไปคุยก่อน เดี๋ยวเข้าไปคุยกับเขาก่อนนะ สวัสดีครับ
ดีฮะ คนที่ชนนิโน่
อ๋อเงินที่ผมให้ไปคือเอาไปซื้อยานะครับ
นิโน่ไม่ได้เป็นไรเลย ก็บอกเลยไม่ต้องให้
โอ้ยเผื่อให้ให้เผื่อไปก่อนครับ
โอเคฮะนี่แต่นิโน่กระเด็นตกรถหาทางออกไม่เจอเลย
ชื่อ ชื่ออะไรครับ
นิโน่ครับ
อ๋อ ผมชื่อเน็กซัสนะ
อะไรนะ
ชื่อเน็กซัสนะครับ
เน็กอะไรนะ
เน็กซัสนะ
เบรกฟาสต์อาหารเช้าเหรอ
<laughs> มันเน็กซัส
เน็กเน็กซัสเน็กซัส
มันเน็กซัส
เน็กเน็กซัส
โอ้
เน็ก
มาแล้วมุกแรก
เน็กเน็กเน็ก
เออ
โน่หูตึงขอโทษครับ
ขอเบอร์โทรได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เอา
ตรงนั้นมีคนโทรหานิโน่อะ
นี่เนาะ โอเค โอ้
อันอันย่อง
ทำอะไรครับ
อืม
นะ
อืมเสียงดังทะลุเลย
ขุดเหมืองครับ
กับใครครับ
กับพี่มุกไง
ผู้ชายเสื้อดำคือใครครับ
อ่ะเอาก็เขามาทัก เอาอยู่ไหนอะ
<laughs> เสียง เสียงไมค์มันทะลุจริงเลย
อยู่ไหน
ไม่ต้องไปหรอกพี่โป้ ถ่าย
<laughs> ก็ก็เขาเดินมาเขาชนนิโน่คว่ำอ่ะ ใช่เห็นไหมเออเขามาช่วยฟาร์มเฉยๆพี่พี่มุกก็บอกเนี่ย
ตกสายไฟก่อน
อ้าวคนละเรื่องเดียวกัน <laughs> โอเคครับ
ตกสายไฟ
ไหน ศูนย์ เจ็ด เจ็ด
เจ็ด
เอาอะไรต่อแป๊บนึงนะ
เอา เอาเอาเร็ว
อ๋อ เก้า
เก้า
หนึ่ง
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 สามครับ
สาม เออ
ได้ยินไหมอ่ะ
อ่ะได้ยินนะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งสามใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคครับ นี่โน
ชื่ออะไรนะเน็กฟัด
ใช่ครับ
เน็กเน็กคอเหรอ
<laughs> เล็กสั้นนะ โอเคอ้อ
เนนิโน่ไปไอ้นี่แล้วนะ อะไรอะไปโพ
อืม โอเคครับ
<laughs> ก็เพลง โอเคครับ
เจอกันครับ ไอ้เหี้ยชัดเจนเลยดิน ดูแล้วน่าจะมีแฟนแล้วแหละ แต่ว่าก็ แอบแอบไว้ก่อน แอบเหี้ยอะไรคือเขาโทรเขาโทรรายงานแล้วเด้อ โทรรายงานแล้วกูขับรถชนเขาเด้อเออเดี๋ยวให้เงินเงินค่าทำขวัญแล้วกันจากค่ายามันเป็นค่าทำขวัญ ร้อยเข้าไปว่ะ โอเคเข้าไปทางนั้น ตอนนี้เรามีเบอร์อยู่สามคนแล้วเนาะในเมือง คือรู้สึกหน้าแตกตอนที่แบบว่าเขาแบบว่าโทร <laughs> ไปสายที่เขารับสายไปอ่ะเออคือเสียงผู้ชายไงก็เลยบอกว่าเออเริ่มใจหวั่นไม่ดีแล้วคือแบบตอนแรกคิดในใจเออจะขอลอยไปหรือเปล่าเนี่ยก็เลยว่าเออไม่ต้องจะไปมาคือเขาให้อ่ะก็เหมือนแบบยอมให้ เอ้ยเดี๋ยวคุณคุณนี่ชุดวัวคุณคุณนะ น่าจะคนละชุดปะหรือว่าชุดเดียวกันเออช่างเขาเถอะ แต่ว่าคือแบบเราจะไม่เข้าไปทักหรอก คือไม่เข้าไปทักตรงๆหรอก
อย่าบอกอย่างนั้นสิลูก
อาจจะแอบคุยแชทนี่แอบคุยแชทมันก็เนียนได้อยู่ไง อย่าแผนลามมือ <laughs> เออหามาดิ เราเล่นๆนะ เว็บถาม เฉยๆเออ นี่คุณตามเสียงตีนมากเลย คือถ้าเขามีแฟนแล้วเออเราจะได้วางตัวได้ถูกไง เออจะได้แบบไม่ต้องแบบเข้าไปคุยแบบตรงๆอ่ะเออ ไม่ใช่แน่นอนเลย อย่างครับฮะ มีคนจีบอยู่อ่ะอืม เล่นเล่นตัวเยอะๆเลย เล่นเล่นตัวเยอะๆนี่ อ้าว ก็บังเอิญเจอ เลยขอไว้ก่อน <laughs> อ่ะถามต้องถามเขาก่อน อ๋อเนื้อเลือดนมไม่ล้นเก็บไปซื้อกินนมก็ได้นะ ไม่ได้สองมาตรฐานเลยนะเออ ผู้ชายกับผู้ชายก็ให้ แต่ว่าบังเอิญเจอเป็นผู้หญิงไงมันก็เลยดูแปลกๆใช่ไหมล่ะ ไม่โอ้ โอ้ค่อยๆกินก็ได้ แหม ใจเย็น เราเพิ่ง มา มาเมือง ยัง ไม่ถึงอาทิตย์เลย น่ะ <laughs> อี ดูทรงแล้ว ไม่น่าจะ ปล้น เงิน นะ ปล้น ใจ มากกว่า <laughs> ปล้นใจมากกว่า หยอดแล้วหยอดแล้ว นี่ โอ้ยเหี้ยกูเรียกขำอ่ะ เหี้ยจะรั่วละวันนี้ โอ้ ใจเย็นดิ ไม่ใช่ก่อน ผมจะหมดแรงเพราะขำมาแหละไอ้ <laughs> ค่า สู่ ขอ เดียว เดี๋ยว เออ ไอ้เหี้ยจะมืดจะค่ำเรา เออเราไว้เขามีคนอื่นดีกว่านะถ้าเขามีแฟนแล้วเราก็แบบว่าเออคุยกับเขาว่าแบบเออแนะนำหาสาวๆในเมือง เออแบบเหมือนส่งไม้ต่ออะ แล้วถ้าเกิดว่าเออ สาวคนนี้เขาถามว่าเออได้เบอร์มาจาก ใครก็เราก็บอกไปว่าเออนี่นี่นีโน่ ได้เบอร์มาจากคุณนีคุณนีโน่มาครับอะไรเงี้ย เออได้แผนใหม่ละ บอกเลยว่า มันถึงแต่ตอนนี้คือเขาแบบเอออยู่ช่วงแบบว่าเหมือนโดนหนุ่มลุมจีบไหม เขาไม่รู้หรอกว่าเราโกโปร <laughs> เนียนได้อยู่เนียนได้อยู่เดี๋ยวให้เขามารู้เฉลยเอาแล้วกันอืมเพราะว่าตอนนี้เราไม่บอกบอกไปก็โดนใบเหลือง ช่วยเขาแบบมาเห็นด้วยตัวเองดีกว่า ไม่นะ ไม่นะ ไอ้ ป่าป่าอะไรจะโหด ก็เป็นผู้ชายก็ก็ขอเบอร์ไว้เหมือนกัน <laughs> ก็กูเหงา จังหวะนี้ผู้ชายผู้หญิงได้หมด ถ้าเป็นผู้ชายก็คือแบบก็อยากขอเบอร์ไว้แบบคุยด้วยอ่ะอืม ก็ได้หมดอ่ะ ผมผมไม่ได้ก็อย่างที่บอกไปแหละว่าผมแบบตัวละครของ Nexus เลยก็คือก็แบบไม่ได้สองมาตรฐานก็คือแบบก็ขอได้หมดอ่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แต่ก็ขึ้นอยู่กับบริบทด้วยแหละแต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยแหละแล้วก็แล้วก็อารมณ์ของคนที่ถูกรถชนแหละว่าเขาแบบโอเคหรือเปล่าถ้าเขาแบบหัวร้อนใส่เราก็เออ <laughs> อาจจะอย่าเพิ่งขอเบอร์ก็ได้ค่อยไปขอวันหลังแต่ว่าคือตั้งแต่ผมเล่นเมืองนี้มาคือผมก็แบบอุบัติเหตุรถชนสองรอบเองนะ รอบแรกก็คือตรงไอ้ที่เก็บแร่ ไม่นะ <laughs> แล้วก็หัวเราะโอ้โหหัวเราะยาวเลยด้วย แค่แอบแซบก็พอใจแล้วอะคือเราแบบเป็นหนุ่มแบบไม่ได้ คือถ้ารักจริงจังจริงๆอะ มันจะต้องแบบมันจะต้องเราตัวเราจะต้องอยู่ในสถานะที่แบบว่าไม่ใช่คนธรรมดาเนี่ยตัวเราต้องแบบเป็นแบบมาเฟียแล้วอะ คือไม่ใช่คนธรรมดาคือถ้าคนธรรมดาคือมันจะยากอะเด็ก แล้วถ้าเกิดว่าเอออย่างอะคุณนีโน่เนี่ยอย่างเนี้ยคือเขามีป้าไง แล้วถ้าเกิดว่าป้าเขาแบบเป็นมาเฟียน่ะก็คือยากเลยคือแบบไม่กล้าจีบเลยแต่ว่าก็อาจจะแอบแซบแล้วกัน <laughs> แอบแซบ ก็คือแบบจะรับรับล่อๆอ่ะเออห้ามคนอื่นรู้ อย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครนะ แอบแซบมันสองคนเกินหื่นอะไม่หื่นขนาดนี้วะ นี่ผมมี skill การจีบสาวตั้งแต่ตอนไหนแล้ววะ เออพรุ่งนี้ไม่ได้เข้าเมืองนะ พรุ่งนี้ไม่ได้ เข้า เมือง นะ พรุ่งนี้ไม่ได้เข้าเมืองนะ เออมา อีก ที วัน ศุกร์ ตืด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 แล้วหลอดอาหารคือมันไม่มีทางจะลดเลยเหรอวะ มีแต่หลอดมีแต่หลอดอาบน้ำอะโคตรเงินเลย อ๋อเห็นละ ทำไมมันหลอดเขามันขึ้นไปข้างบนมันวะ โอเคเห็นละ คือหลอดหลอดมันล่างขึ้นบนนี่หว่าทำไมเขาไม่เอาลงขึ้น ลงล่างอะ ผมว่าผมขับไม่ถึงแน่ๆเลยอะ ครับ